คุณเคยเห็นลุงวัย70ทำผักหล่นแล้วรอยขีดข่วนบนรถหรูเปลี่ยนชีวิตเขาได้หรือไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่มีใครคาดคิด รอยขีดข่วนเพียงเส้นเดียวนำมาซึ่งความลับลึกลับที่ซ่อนมานานหลายสิบปี และเมื่อเขาโทรหาลูกชาย สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะทำให้คุณตื่นเต้นจนลมหายใจค้าง คุณพร้อมหรือยังที่จะค้นหาความจริงที่ลุงไม่เคยรู้ ลุงวัย70กำลังจัดเรียงผักบนแผงหน้าบ้าน แสงแดดยามบ่ายสาดลงมาร้อนจัด เขาเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผากด้วยฝ่ามือหยาบกร้าน รถหรูสีดำจอดอยู่หน้าบ้าน กระจกสะท้อนแสงแดดจนตาแทบพร่า ลุงก้าวเดินไปดูลูกผักที่วางใกล้ล้อรถ เสียงล้อรถบดลงบนถุงผักบาง เขาก้มลงดูแล้วใจแทบหยุดเต้น ผักกระจายเต็มพื้นและรอยขีดข่วนปรากฏบนสีรถ มือของลุงสั่นราวกับใบไม้ในลม หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก เขาพูดกับตัวเองเสียงแผ่ว ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ลุงรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หมายเลขลูกชายปรากฏบนหน้าจอ เสียงเรียกดังขึ้นเต็มบ้าน เขาพูดอย่างรีบร้อน ช่วยมาดูหน่อยรถของฉัน ในขณะที่รอลูกชายเดินทางมาถึง ลุงเริ่มเก็บผักด้วยมือสั่น กลิ่นผักสดและความร้อนอบอวลในอากาศ ความเงียบเข้าปกคลุมรอบบ้าน รถเคลื่อนเข้ามาใกล้ ประตูบ้านสั่นจากแรงเครื่องยนต์ ลุงยืนมองด้วยสายตาตื่นกลัว ทุกเสียงที่เกิดขึ้นเหมือนทำให้หัวใจเต้นเร็วกว่าปกติ ทันใดนั้นลูกชายก้าวลงจากรถ สายตาเขามองไปที่รอยบนรถ ใบหน้าของลูกชายเรียบเฉยแต่ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม ลุงยืนอึ้งก้มหน้ามองพื้น ลูกชายพูดด้วยน้ำเสียงสงบ ลุงลืมเช็ดผักที่ร่วงอยู่รอบตัว แล้วเขาก็เห็นบางอย่างที่ไม่เคยคาดคิด ลุงมองลูกชายด้วยสายตาสับสน ลูกชายก้าวเข้ามาใกล้รถ มือเขาแตะรอยขีดข่วนเบาๆ แล้วรอยนั้นกลับเหมือนจะเปลี่ยนรูป แสงสะท้อนบนตัวรถกระจายเป็นลวดลายแปลกตา ลุงรู้สึกเหมือนลมหายใจเย็นไหลผ่านหลังคอ เสียงผิวรถกรอบแกรบเบาๆทำให้หัวใจสั่น ลูกชายถอนหายใจยาว แล้วค่อยๆพูดด้วยน้ำเสียงนิ่ง ลุงนี่ไม่ใช่แค่รอยจากผัก ลุงขมวดคิ้ว สายตาสั่นคลอน ลูกชายก้มลงและชี้ไปที่ใต้รถ มีอะไรอยู่ตรงนี้ดูสิ ลุงก้มลงตาม สายตาพบสิ่งที่ทำให้เขาสะดุ้ง มีแผ่นโลหะบางๆซ่อนอยู่ใต้ล้อ เหมือนใครเอามือมากดจนเปลี่ยนรูปร่าง กลิ่นโลหะไม่จางๆลอยขึ้นมา ลุงรู้สึกตัวสั่น มือเย็นชาและหัวใจเต้นรัว เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกชายค่อยๆดึงแผ่นโลหะขึ้น แล้วลุงเห็นสิ่งที่แทบทำให้ลมหายใจติดขัด ในแผ่นโลหะนั้นมีหมายเลขและข้อความเขียนด้วยลายมือบางๆ ข้อความบอกให้ลุงทำตาม ถ้าไม่ทำจะมีผลตามมาที่ไม่คาดคิด ลุงถอยหลัง มือไม้สั่น ลมหายใจกระชั้น ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดเคลื่อนไหว ลูกชายหยุดพูด ยืนเงียบมองลุงด้วยสายตาเฉยชา ลุงรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในฝันร้าย แต่ทุกสิ่งชัดเจนเกินกว่าฝัน เสียงลมพัดใบไม้กระทบหลังคา เสียงผักที่ตกบนพื้นเหมือนกระซิบเตือน ลุงตัดสินใจก้าวเข้ามาใกล้ แต่เมื่อเขาแตะแผ่นโลหะอีกครั้ง แสงสว่างจ้าเกิดขึ้นรอบตัว ร่างกายลุงชาเหมือนถูกไฟฟ้าช็อต ภาพรอยขีดข่วนบนรถเริ่มเคลื่อนไหว มันไม่ใช่รอยธรรมดาอีกต่อไป ลุงตกใจสุดขีด ลูกชายมองด้วยสายตานิ่ง แต่ในมือเขากลับถือกุญแจสำคัญบางอย่าง เหมือนรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไร แผ่นโลหะและรอยบนรถรวมกัน กลายเป็นข้อความที่ชี้ชะตาลุงในทันที เสียงหัวใจเต้นแรงเหมือนจะแตกออก และทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัดจนลมหายใจยังดังชัด ลุงก้าวถอยหลัง แต่เท้าเหมือนติดอยู่กับพื้น สายตาไม่ละจากลูกชายและรอยบนรถ ในใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสงสัย ลูกชายยิ้มบางๆ แต่รอยยิ้มนั้นเย็นชาจนลุงสะดุ้ง แล้วเขาพูดด้วยเสียงนิ่งแต่ชัดเจน ลุงนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ สิ่งที่ซ่อนอยู่มานานหลายปี ลุงกลืนน้ำลาย มือไม้สั่น หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด รอบตัวทุกสิ่งเหมือนหยุดหมุน และเขาเตรียมตัวรับความจริง สิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ลุงยืนตัวแข็ง สายตาไม่ละจากลูกชาย หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก มือสั่นจนเกือบทำให้แผ่นโลหะตก ลูกชายค่อยๆก้าวเข้าใกล้ ยกมือขึ้นช้าๆ แล้วดึงบางสิ่งออกมาจากกระเป๋า มันเป็นแฟ้มเอกสารเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น ลุงขมวดคิ้ว ไม่เข้าใจว่าเอกสารเก่าๆจะเกี่ยวข้องกับรถและผักได้อย่างไร ลูกชายวางแฟ้มลงบนฝากระโปรงรถ ค่อยๆเปิดออก แผ่นกระดาษเก่าเหล่านั้นเต็มไปด้วยชื่อ และบันทึกเหตุการณ์ลับบางอย่าง ลุงก้มลงอ่าน สายตาแทบไม่เชื่อสิ่งที่เห็น มีชื่อของเขา และวันที่เขาซื้อรถคันนี้ แต่ข้อความหนึ่งทำให้ลุงช็อกจนตัวสั่น มันบอกว่ารถคันนี้ถูกติดตั้งอุปกรณ์บางอย่างโดยคนที่เขาไว้ใจ และอุปกรณ์นั้นสามารถบันทึกทุกการกระทำของเจ้าของรถ ลุงถอยหลัง มือเกร็งแน่น ลูกชายมองเขาอย่างสงบ แล้วพูดเสียงหนักแน่น ลุงคุณไม่เคยรู้ตัวเลยใช่ไหมว่ารถคันนี้ไม่ใช่แค่รถธรรมดา สายลมพัดแรงขึ้น ใบไม้กระทบหลังคาเหมือนเสียงคำเตือน ลุงรู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนช้าๆ ผักที่ร่วงบนพื้นเหมือนเคลื่อนไหว และรอยขีดข่วนบนรถส่องแสงแปลกประหลาด นี่หมายความว่าอะไร ลุงถามเสียงสั่น ลูกชายหยุดยิ้ม ก่อนจะดึงแฟ้มออกมาอีกชุด และเปิดให้ลุงเห็นภาพถ่ายเก่าๆ ในภาพมีชายสูงวัยคนหนึ่ง ยืนยิ้มอยู่กับรถคันเดียวกัน แต่ชายคนนั้นเหมือนลุงแป๊ะทุกระเบียดนิ้ว ลุงตะลึง กล้ามเนื้อเกร็ง หัวใจเต้นรัว ลูกชายพูดต่อ ลุง รถคันนี้และผักที่คุณขาย เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ถูกซ่อนมาเป็นเวลาหลายสิบปี คุณคิดว่าผลกระทบจากรอยขีดข่วนจะจบแค่ผักเสียหรือรถเป็นรอย แต่จริงๆแล้วมันปลุกบางสิ่งขึ้น ลุงมองรอบตัว แผ่นโลหะและรอยขีดข่วนส่องแสงวูบวาบ เสียงหัวใจดังชัดจนเหมือนดังรอบหู และทันใดนั้น แฟ้มเอกสารตกลงพื้น เปิดออกแบบไม่ตั้งใจ และร่างบางอย่างลอยขึ้นจากกระดาษ ร่างนั้นเหมือนคนแต่ไม่เต็มตัว มันเคลื่อนไหวช้าๆ จ้องลุงด้วยสายตาว่างเปล่า ลุงถอยหลังหลายก้าว หายใจแทบขาด ลูกชายยืนสงบนิ่ง เหมือนรู้ทุกอย่างแล้ว ร่างเงานั้นยื่นมือเข้าหา และกระซิบเสียงเบาแต่ชัดเจน คุณคือคนต่อไป ลุงกรีดร้อง ร่างแข็งทื่อ และทันใดนั้นความมืดปกคลุมรอบตัว รอยขีดข่วนบนรถส่องแสงสุดท้าย ก่อนทุกอย่างเงียบสงัด ลุงล้มลงกับพื้น เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นแรง แต่ลูกชายยืนอยู่เฉย สายตาเต็มไปด้วยความลึกลับ แล้วลูกชายพูดคำสุดท้าย บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าธรรมดา กลับซ่อนความลับที่เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล ลุงมองรอบตัว แต่ไม่มีใครอยู่แล้ว มีเพียงรอยขีดข่วนบนรถและผักที่ยังร่วงอยู่ ทุกอย่างเงียบสงัด แต่ความรู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังจับตาดูลุงอยู่ตลอดเวลา ลุงนอนนิ่งบนพื้น สายตาสั่นพร่า หัวใจยังเต้นรัวเหมือนกำลังจะหลุดออก รอบตัวเงียบสงัด แต่ลมยังพัดแรงใบไม้กระทบหลังคาเป็นจังหวะแปลกประหลาด ลุงพยายามลุกขึ้น แต่ขาเหมือนไม่ฟังคำสั่ง มือเกาะขอบโต๊ะผักเพื่อประคองตัว หัวใจเต้นแรงจนทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเคลื่อนช้า ทันใดนั้นเสียงรถดังขึ้นเบาๆ เหมือนมีใครจอดอยู่หน้าบ้าน แต่เมื่อหันไปมองไม่มีใครเลย เพียงแค่รถหรูยังคงจอดนิ่ง และรอยขีดข่วนบนตัวรถเริ่มเปลี่ยนรูปอีกครั้ง ลุงก้าวถอยหลัง สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงผักที่ตกลงพื้นเหมือนกระซิบ อย่าหนี อย่าหนี หัวใจแทบหยุดเต้น ร่างกายชาเหมือนถูกน้ำแข็งหุ้ม แล้วลูกชายปรากฏตัวอีกครั้ง แต่คราวนี้ใบหน้าไม่เหมือนเดิม มันนิ่งเย็นจนลุงแทบจะไม่ได้ ลูกชายยื่นมือออกไป แต่รอยยิ้มครั้งนี้เย็นเฉียบ ดวงตาเหมือนสะท้อนบางสิ่งที่ลุงไม่อาจเข้าใจ และเสียงพูดของเขาช้าหนักแน่น ลุงคุณคิดว่าคุณเข้าใจแล้วใช่ไหม แต่ความจริงยังไม่จบ ลุงสั่นเทา อยากพูดอะไรสักอย่าง แต่คำพูดติดอยู่ในคอ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหายใจ และรอยขีดข่วนบนรถส่องแสงแดงเรื่อ ทันใดนั้นแผ่นโลหะที่เคยซ่อนอยู่ใต้ล้อ เริ่มลอยขึ้นกลางอากาศ แล้วคลายออกเป็นแผ่นใหญ่ เผยให้เห็นร่างเงาคนอีกหนึ่งร่าง แต่ร่างนี้เหมือนสะท้อนลุงเองทุกประการ ลุงกรีดร้องสุดเสียง พยายามถอยหลัง แต่เท้าติดพื้นเหมือนถูกแรงดึง ร่างเงานั้นค่อยๆก้าวเข้ามา และกระซิบด้วยเสียงเย็นเยียบ คุณคือคนต่อไป คุณคือคนต่อไป ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้พัดฟุ้งกระจาย แสงแดดสลัวลงอย่างรวดเร็ว และในขณะนั้นลุงได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังเบาๆ เป็นเสียงลูกชายโทรหาตัวเขาเอง แต่เสียงนี้ไม่เหมือนเสียงของคนเป็นๆ ลุงพยายามหยิบโทรศัพท์ แต่มือสั่นจนแทบถือไม่อยู่ ข้อความบนหน้าจอปรากฏเพียงคำเดียว เตรียมตัว มันกำลังมา ลุงใจสั่น สายตากวาดรอบตัว แต่ไม่มีใครอยู่ มีเพียงรอยขีดข่วนบนรถ และผักที่ยังคงร่วงอยู่ เหมือนทุกอย่างรอบตัวกำลังเฝ้ามองเขา แล้วทันใดนั้น ร่างเงาที่เหมือนตัวลุงเข้าใกล้ รอยยิ้มเย็นชาปรากฏบนใบหน้า และดวงตาสะท้อนความจริงที่ลุงไม่เคยรู้ มันกระซิบอีกครั้ง ตอนนี้ถึงเวลาของคุณแล้ว ลุงยืนแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด และทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่งในชั่วพริบตา รอยขีดข่วนบนรถเปล่งแสงวูบวาบ และผักที่ร่วงอยู่บนพื้นเหมือนเคลื่อนไหวเอง ลุงพยายามก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่เท้าเหมือนติดกับพื้น สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และในใจรู้ว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลูกชายยืนเฉย แค่รอยยิ้มและสายตาที่นิ่งสงบ แต่ลุงรู้ว่ามีบางสิ่งที่เหนือกว่าความเข้าใจ และความจริงกำลังรอให้เขาเผชิญหน้า ลุงยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ร่างเงาที่เหมือนตัวเขาเคลื่อนเข้ามาใกล้ แต่ทันใดนั้นลูกชายยกมือขึ้นช้าๆ และพูดเสียงนิ่งแต่หนักแน่น ลุงทุกอย่างจบแล้ว ร่างเงาที่คล้ายลุงหยุดนิ่ง แสงจากรอยขีดข่วนบนรถค่อยๆจางลง ลมพัดอ่อนๆใบไม้เริ่มนิ่งสงบ ผักที่ร่วงอยู่บนพื้นค่อยๆหยุดเคลื่อนไหว ลุงหายใจลึก มือเกร็งคลายตัว ความหวาดกลัวค่อยๆลดลง หัวใจยังเต้นแรงแต่ไม่สับสนเหมือนก่อน ลูกชายก้าวเข้ามาใกล้ ยื่นมือให้ลุงจับ และพูดเบาๆ บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าธรรมดาซ่อนความจริงที่เราไม่เคยรู้ แต่เมื่อเผชิญหน้าเราจะเข้มแข็งมากขึ้น ลุงมองรอบตัวอีกครั้ง รถยังคงจอดอยู่เฉยๆ รอยขีดข่วนจางลงจนแทบมองไม่เห็น ผักก็กลับมาจัดเรียงอยู่เรียบร้อยเหมือนเดิม เขายิ้มออกมาอย่างเหนื่อยๆ และในใจรู้สึกโล่งเบา แม้สิ่งลี้ลับและความลึกลับยังคงอยู่ แต่ลุงได้เรียนรู้ว่าบางครั้งความกลัวและความไม่แน่ใจ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นความเข้มแข็งได้ ลุงเดินกลับไปที่แผงผัก จัดเรียงผักใหม่ด้วยมือที่มั่นคงกว่าเดิม สายลมอ่อนพัดผ่าน และแสงแดดอุ่นๆสาดลงมาอีกครั้ง ทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบ แต่ความทรงจำของเหตุการณ์นั้น จะอยู่ในใจลุงตลอดไป